หวังว่าทุกคนบ่รำคาญเสียงน้ำตกต้อเด้อจ้าพี่น้อง น้ำตกธรรมชาติ เพราะว่าเก็บเห็ดอยู่ริมน้ำตกอีหลีค่ะ คลิปนี้ต้อก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้า เอฟซีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ เอฟซี อุ้ย อุ้ย รองเท้าเปียกแล้วค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ต้อจะชมวิวธรรมชาติไปเรื่อยๆ ก่อนเนาะจ้า บัดนี้จ้า พุ้นค่ะ เห็ดมันก็ยังมีเป็นไปเรื่อยๆ นำตามสายธารเนาะค่ะทุกคน เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เอฟซีค่ะ ได้เวลาหยุมแล้วเนาะค่ะ ช่วงนี้ก็หยุมสิไปตัดขาอยู่บ้านเนาะค่ะ เพราะว่าค่ำค่อยต้อยต่ำลงแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ตะเว็นค่อยต่ำลงแล้วพี่น้องเอ้ย ต้อหล้าก็สิได้เก็บเห็ดอำลายามมื้อแลงก่อนเนาะจ้า ก็สิพาเอฟซีลาวเอาก่อนเนาะจ้าบัดเนี่ย เห็ดก็หลาย ตะเว็นก็ค่อยต่ำไวเนาะค่ะ หยาวเอาค่ะ หยาวเอา เทิงคานเทิงนั่งอยู่นี่ล่ะค่ะพี่น้อง คานเก็บอยู่นี่ล่ะ มันหลายคักเนาะพี่น้องค่ะ เงินทั้งนั้นเลย มืดไวค่ำไวจ้ะพี่น้อง แจ้งบ่เป็น มีแต่มืดกับมืดเนาะค่ะ เริ่มเข้ามาแล้ว น่าเบื่อคักคักพี่น้อง อยู่ Tohsweden เข้าหน้าหนาวมา บ่เห็นแสงแดดแสงตะเว็นนำเพิ่นจักเทื่อดอกจ้ะ มือหนึ่งก็ถือกล้องเนาะค่ะ มือหนึ่งก็หยาว สิมามัวตั้งกล้องอยู่บ่ได้เด้จ้ะตอนนี้ เพราะว่ารีบเร่งเนาะค่ะ คลิปหนึ่งคลิปสองนี่ตั้งกล้องได้อยู่เนาะจ้ะ คลิปสามคลิปสี่นี่บ่ได้เด้พี่น้อง ขาเห็ดก็ยาวๆ ถอนเอาสิได้น้ำหนักดีแท้ดิจ้ะ พุ้น เป็นดงอยู่พุ้นพี่น้อง ก็อยู่ป่าน้ำตกคือเก่าล่ะจ้ะ แต่ว่าขึ้นมาทางเนินเนาะค่ะ เนินเขา ดีบ่ดีเอาไปเลือกเอาอยู่บ้านเนาะจ้ะ ซั่วสิดีเอาไปเลือกเอาก่อน เพราะว่าเวลาตัดขากะ มันได้เลือกอยู่ดีนะคะพี่น้องค่ะ มื้ออื่นก็สิมาป่านี้อีกคือเก่าล่ะจ้ะ แต่ว่าสิไปเบิ่งเห็ดเหลืองเนาะค่ะ ไปเบิ่งจุดของเห็ดเหลือง มื้อนี้เก็บเห็ดดำ มื้ออื่นก็สิเบิ่งจุดเห็ดเหลืองนำเนาะจ้ะ เวลาไปขายจั่งได้ราคาดี เวลาเฮาไปขายเฮาจั่งแบบว่าชื่นใจนะคะพี่น้อง คันได้เห็ดเหลืองนี่ 5 โลก็ 500 กว่าแล้วเนาะจ้ะ เท่ากับอันกิโลหนึ่ง กิโลหนึ่งเห็ดเหลืองก็เท่ากับอัน 4 กิโลเห็ดผัดเนาะค่ะ ขาขาด บ่ได้ บ่ได้ ต้องดึงเอา เป็นไงค่ะ ยามหนาวก็ม่วนอีกแบบหนึ่งเนาะ เห็ดมีแต่ดอกใหญ่ๆ สะออนเนาะจ้ะ ทั้งดอกใหญ่ทั้งขายาว ลมวอยๆ มาแล้วจ้ะ ปวดหลังปวดเอวแล้วพี่น้องเอ้ย บัดเนี่ย นั่งคานล้าวอยู่เนี่ย เปิ้นว่าหลกกล้า เปิ้นว่าหลกกล้าแห้งไหมพี่น้อง <laughs> นี่ เป็นเส้นเป็นสายคือเก่าแล้วเนาะ แต่คนนั่น คนเก็บมันลีลากลีเลียแล้วพี่น้อง พี่น้องรู้จักคำว่าลีลากลีเลียบ่จ๊ะ คือแบบว่าเมียหลายแล้วค่ะ คนเก็บลีลากลีเลียคือเมียหลาย ลากกะต่าเนาะค่ะพี่น้อง กว่าสิเต็มกะต่านี่ 10 กิโลพุ้นเด้พี่น้องจ๋า กะต่าต่อ ได้ห้าต่าก็ 50 กิโลนะคะ ได้สี่ต่าก็ 80 กิโล อุ้ย เว้าผิดพี่น้อง 40 กิโลเนาะค่ะ ก็สิมีเกินแน่ ขาดแน่ แต่ว่าคันเป็นเห็ดเหลืองบ่ถึง 10 กิโลนะจ๊ะ แต่เป็นเห็ดทับ 10 กิโล เพราะว่าน้ำหนักมันหนักแฮงค่ะ ดอกใหญ่ๆ สิตัดขาดีๆ พี่น้อง ไปนั่งตัดขาอยู่บ้านนี่ มันเถอะดีค่ะ ตัดจุดๆๆๆ น้ำหนักก็ดี น้ำขายาว ดูดอกนี่ บ่แล้วดอกค่ะมื้อนี้ มื้ออื่นจั่งสิเข้ามาใหม่อีกเทื่อหนึ่งเนาะจ้ะ มื้อนี้เก็บจั่งใดก็บ่แล้วพี่น้อง พอนอนบ่หลับนี่ เวลาเป็นเงินเป็นทองพี่น้อง รีบๆ จักหน่อย ยัดกะต่าแล้วค่ะ กะต่ายัดแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย เก็บแบบมัน เหงาใจเลยจ้ะ ผู้ใดชอบแบบหยุม ไผชอบแบบหยุมๆ เหงาๆ มาทางนี้เด้อจ้ะ หยุมแบบเร้าใจ แบบมันๆ หมอลำซิ่งเลยล่ะจ้ะ ยาวยาวยาวเด้อนางเด้อ เด้อนางเด้อโลดแล้วพี่น้องเนาะ โอ้ย เข้าป่ากับม่วนจังซี่ล่ะ ลืมมื้อลืมเว็นแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ธุรกิจส่วนตัวนะคะ เปิดบริษัทส่วนตัวคือเก็บเห็ดขายค่ะ <laughs> ใครสนใจมาทางนี้ โอเคนะคะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ เห็ดก็ยังเหลือเต็มอยู่จ้ะคุณ เต็มอยู่พี่น้อง เจอกันคลิปหน้าค่ะ เอฟซีค่ะ สวัสดีค่ะ